ตอนนี้พวกเราสองคนกำลังจะเดินทางไปเที่ยว เกาะเกร็ดครับตำบลเกาะเกร็ด นนทบุรี ก็นั่งเรือโดยสาร ข้ามไปฝั่งเกาะเกร็ดก็ ค่าเรือข้ามฟากก็คนละ2 บาท ผู้โดยสารไม่เยอะนะครับ3 คน แม่น้ำเจ้าพระยา ข้ามกันเนี้ย แป๊บเดียว
ไม่แน่ละ2 บาท
ข้ามฟากก็แป๊บเดียวเองนะครับ นี่ก็เป็น
อันนี้รถจักรยานที่เขาให้เช่าใช่ไหม
ไม่เช่าก็จักรยานของใครของมันนะมั้ง
อ้าวเหรอ
นี่ ถนนภายในหมู่บ้าน ตำบลเกาะเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับ
นึกว่าเขาให้เช่า
ส่วนใหญ่ก็เอาจักรยานมาจอดไว้กันเยอะเลย แล้วก็จะมี ที่จอดให้นะก็สะดวกดี ใช้บริการเรือข้ามฟากก็สะดวกคนละ2 บาทเท่านั้นเองนะ
โอ้ถูกค่ะ
ถูกมาก
ถูกที่สุดในประเทศไทยอะ2 บาท
ก็มาเที่ยวที่เกาะเกร็ดดู วิถีชีวิตของ ชาว ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ดู อาคารบ้านเรือน ปกติเหมือนเขาจะมีจักรยานให้เช่า ไม่รู้เหมือนกัน ปั่นเที่ยวในเกาะเนี่ย ชนไก่ อุ้มไก่มา
อือหือ ไก่แน่ๆ ฝนก็กำลังจะมา
ฝนก็ <laughs> นี่สภาพ
มืดมา สภาพอากาศ
อากาศครึ้มๆนะครับไม่รู้จะฝนจะตกหรือเปล่า
เอาแล้ว
ฝนมาเปล่า
มืดมาแล้วเสียงฟ้าร้องมาแล้ว
ดูมีความร่มรื่นนะครับอันนี้จะเป็น สวนผลไม้ของชาวบ้าน
นี่อะไร
มีทั้งกล้วยฝรั่ง
ฝรั่ง
พืชผักสวนครัว ต้นมะพร้าวนะครับ เดินเที่ยวนี่จะทั่วเกาะไปเนี่ย
ไม่ทั่ว ข้าวโพด
ดีมีความเป็นธรรมชาติดี ดูมันแบบชนบทอะ ชนบทอะ เนี่ยดูดิมีสวนเนี่ย
ในกรุงเทพไม่มีให้เห็นนะเนี่ย
สมัยก่อนเราบอกตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยาบอก ไม่ใช่เป็นเกาะนะแต่ว่า
เป็นอะไร
มีการขุดไงขุดคลองไงเพื่อให้เรือสามารถ เดินทางเข้าไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้สะดวก
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบดั้งเชิญชมเกาะเกร็ดอีก10 เมตร
ก็ขุดคลอง
อีก10 เมตรค่ะ
ก็เลยพื้นที่ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเกาะ
อีก10 เมตรกับฝนกำลังจะมา
อันนี้ สนามตะกร้อ
เคยเป็นสระว่ายน้ำ
น้ำเต็ม มีแต่หญ้าเพียบ มาถึงก็มาไหว้พระกันหน่อยนะครับวัดสารกุล ในเกาะเกร็ด
ยืนสูงยังไม่พอนะเดินไปเดินมาอยู่นะ
ไหว้พระทำบุญกันหน่อยนะครับ
โอ้ยตั้งดีๆก็ได้ค่ะ ปังกระดังลงเลยค่ะ เอาแล้วเรื่อง
<laughs> เสียงในฟิล์มนะปางกระดาน ของเตือน เสร็จแล้วก็ ปิดทองเปลวนะครับ ภายในอุโบสถก็ มืดๆนิดนึงนะครับ เหนียวเหนียว ทำบุญสักเล็กน้อย ก็ทำบุญเสร็จแล้วก็ เดินเที่ยวกันต่อฮะกับฟ้าฝน อากาศครึ้มๆ ไม่รู้จะตกมาเมื่อไหร่แต่ก็ปล่อยๆมาแล้วแหละ นะครับ เดี๋ยวก็เดินกันต่อแต่สอบถามชาวบ้านบอก ระยะทางเดินก็ประมาณ 6-7 กิโล ครับ Making video. <laughs> Hello.
Hello.
Good afternoon.
You want to take you in photo?
ได้เจอเพื่อนชาวต่างชาตินะครับ พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยนะครับ มาเที่ยว ท่องเที่ยวมาจากชาวฝรั่งเศส ฟรอน ฟลอง เมื่อกี้เห็นเข้าวัดด้วย
เร็วกันนะ
You show respect in the Buddha, right?
Yes.
Few minutes ago. <laughs>
Beautiful temple.
Yeah. มีเพื่อน เดินเที่ยวแล้ว ชาวต่างชาติ
Ah, yes, beautiful sure.
It is a homestay. It's a Thai language homestay. You can rest.
Ok. Ah ouais? C'est un guest house?
Homestay.
Beaucoup, hein.
Home มีโฮมสเตย์ด้วย ไม่รู้ราคาเท่าไหร่
ชุดละ600 บาท
เหรอ
C'est des îles.
สำรวจมาแล้วเหรอ
ใช่มันบอก600 บาท
อ๋อเหรอ ที่นี่จะไม่มีถนนใหญ่นะ สามารถใช้ได้เฉพาะรถจักรยานยนต์กับ รถจักรยาน
Ça doit être des membres qu'on peut faire.
นะ
La nature est généreuse, hein, quand même.
จะถ่ายรูปไหมเดี๋ยวให้ฝรั่งถ่ายรูปให้ ถ่ายรูปคู่ เออ เอาปะ
Quoi?
ไปแล้ว มีกระรอกด้วยพี่
Des écureuils.
ไปแล้ว คือไปแล้วเร็วมาก โอ้ธรรมชาติจริงๆครับ สุดยอด ไปไหนแล้วไม่รู้ โอ้ธรรมชาติจริงๆแล้วตอนนี้ มีเรือเก่าด้วย